บาบาคะ แล้วข่าวที่ว่าพระศรีอาริยะเมตตรัยบังเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนี่จริงไหมคะ
ในปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ ภาวะของพระมหาโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร โดยหลักของพระองค์แล้วยังไม่ใช่มนุษย์ จะเรียกว่าเป็นทิพย์สภาวะก็ได้ลูกเพื่อความเข้าใจง่าย แต่ความจริงมีอยู่ว่าพระองค์ได้ มีวิธี ในการทำงานของพระองค์ในรูปลักษณ์ต่างๆส่งคลื่นพลังของพระองค์ด้วยวัตถุประสงค์รูปแบบทำงานร่วมกับมนุษย์มันก็มีอยู่จริง มันอาจจะเป็นการยากที่จะเข้าใจการทำงานของพระศรีเนี่ย ไม่ใช่แต่ตอนนี้หรอกนะ ในอดีต การทำงานของพระศรีอริยเมตไตรแบบลับๆหรือเปิดเผยบ้างก็มีอยู่ในแคว้นดินแดนต่างๆไม่ใช่ทำงานเฉพาะในพระพุทธศาสนาหรือประเทศไทยเท่านั้น ฉะนั้นหากน้องมายไปค้นในสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ย ในเรื่องของ พระพุทธศาสนา ก็มีการตั้งข้อสงสัยว่า พระภิกษุรูปนั้น ผู้ที่เป็นพุทธมามกะรูปนี้ อาจจะเป็นการทำงานของพระศรีอริยเมตไตรเรียกทำงานร่วมกันก็มีอยู่จริง แม้กระทั่งเรื่องราวของพระสงฆ์ถุงย่ามในฝ่ายของพุทธมหายานตรงนี้ก็มีการพูดเรื่องนี้ไว้เยอะว่าพระสงฆ์ถุงย่ามนั้นน่าจะเป็นอวตาร ของพระศรีอริยเมตไตรในตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช่การทำงานของพระศรีอริยเมตไตรในภาคที่เป็นทิพย์มีการทำงานเชื่อมต่อกับภาวะของความเป็นมนุษย์ซึ่งมีอยู่จริงและเป็นเรื่องที่พูดกันเยอะในหลายดินแดนแว่นแคว้น นั่นคือสิ่งซึ่งเราต้องไปค้นต่อกันเอง ฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของการทำงานของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ ให้น้องมายจินตนาการว่า พลังสุภมงคลพระศรีอริยเมตไตรที่เป็นแก่นเนี่ยก็เปรียบดังพระอาทิตย์ดวงหนึ่ง ซึ่งก่อปอนด้วยสุภมงคล ก่อปอนด้วยความร่มเย็นเป็นสุขก่อกรด้วยดั่งน้ำอมฤตมาดับไฟ เป็นคำพูดเป็นคำสอนเป็นเนื้อหาพระนิพพานเป็นความเมตตากรุณาที่จะมา โปรดสัตว์ ฉะนั้นแสงอนุทิพย์ของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ธรรมชาติของแสงย่อมสาดส่องไปไกลอย่างไม่มีประมาณ ฉะนั้นแสงนี้ที่เปรียบดั่งพระอาทิตย์ก็สามารถจะมาสะท้อนกับมนุษย์ผู้ที่เขามีกายใจดั่งโพธิสัตว์ผู้ที่เขานั่งสมาธิ ธรรมชาติของมนุษย์ที่ประกอบด้วยนามรูปเนี่ยเวลาทำสมาธิมันจะมีความสงบ ฉะนั้นหากความสงบที่เกิดขึ้นของมนุษย์คนใดที่เขามีปณิธานร่วมกับพระโพธิสัตว์ ที่มีเขาปณิธานร่วมกับการรับใช้พระศาสนา บุคคลพวกนี้ที่มีใจอย่างนี้เนี่ยมันก็เปรียบดังกระจกบานเล็กๆซึ่งสามารถสะท้อนรัศมีธรรมของพระศรีอริยเมตตรัยได้มากน้อยต่างกันไป
ถ้ายังไม่ถึงยุคท่าน แล้วทำไมมีคนมากมายมากล่าวว่าเป็นพระศรีอาริยเมตตรัยมาเกิดคะ
สาเหตุแรกก็คือเป็นความเข้าใจผิดจากการที่บุคคลนั้นเป็นโรคประสาทนะถ้าเราจะพูดง่ายๆฝรั่งก็อาจจะเรียกว่าเป็น mentality disorder เพราะฉะนั้นในกลุ่มของผู้ซึ่งเป็นโรคจิตประสาทเนี่ยก็เรียกว่าป่วยทางจิต การป่วยทางจิตเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้และหากป่วยมากอาการหนึ่งของการป่วยทางจิตก็คือหลงไปว่าเขาวิเศษ หลงไปว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญ ในอดีตหลงวิเศษหลงว่าตนวิเศษ เรื่องนี้เนี่ยหมอก็พูดไว้เยอะเพราะฉะนั้นหากน้องไมายไปเที่ยวตามโรงพยาบาลศรีธัญญาไปเดินดุ่มๆซุ่มดูเนี่ยไมายก็จะเห็นว่ามีคนป่วยหลายคน ประกาศตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษคนนั้นคนนี้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะลูกเขาเรียกว่าป่วยจิต ในขณะเดียวกันเนี่ยบาบาขอพูดถึงมนุษย์กลุ่มสอง ที่มีความเข้าใจว่า เขาเป็นพระศรีอริยเมตตรัยมาเกิด ก็คงจะเป็นข้อมูลเดียวกับที่บาบาได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าโดยภาวะของพุทธบุตรหรือใครก็ตามที่เขามีศรัทธาในการนั่งสมาธิ การทำสมาธิเป็นเรื่องของการกระทำต่อกายและใจและมันมีสิ่งที่เรียกว่าความสงบ ฉะนั้นใจที่สงบเนี่ยมันก็เปรียบดังกระจกที่ใส จิตสงบจิตสะอาดจิตบริสุทธิ์จิตนิ่งกระจกที่ใสนั้นมันก็ใสขึ้นโดยลำดับ และหากบุคคลคนนั้นที่เขาเป็นผู้ซึ่งมีใจใสกระจกใจใส แล้วเขามีปณิธานมาแต่เก่าก่อน ในการเกิดมาเพื่อสืบอายุพระศาสนาในการอธิษฐานเกิดมาเพื่อทำงานรับใช้องค์พระหรือแม้รับใช้พระโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นการสอดคล้องในปณิธานที่ตั้งไว้ความใสของใจที่มันได้ระดับ มันก็เป็นธรรมดาที่จะสะท้อน แสงธรรมะ สะท้อนอนูของรัศมีธรรมของพระศรีอริยเมตไตรได้และเมื่อสะท้อนแล้วเนี่ยน้องไมค์ลองจินตนาการตามที่บาบาพูดนะลูกฉะนั้นกระจกที่ใสเนี่ยเอาไปส่องกับอะไรก็เห็นสิ่งนั้นใช่ไหมลูกอย่างสมมติไมค์เนี่ยมีกระจกใสอยู่ในมือ แล้วไมค์ก็สะท้อนกระจกใสขึ้นฟ้า ภาพของท้องฟ้าหรือดวงดาวหรือดวงอาทิตย์ก็จะมาปรากฏในกระจกใจ สิ่งนี้ก็เป็นการเทียบเคียงให้ไมค์เข้าใจง่ายๆว่ามันเป็นเรื่องปกติที่นักปฏิบัติซึ่งเมื่อจิตนิ่งและมีปณิธานสอดคล้อง ก็จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความเป็นขึ้นมาในความเป็นพระศรีอริยเมตไตร แต่สิ่งหนึ่งซึ่งบาบาต้องขอเน้นตรงนี้และผู้ที่เขามีความแจ้งตรงเนื้อหาพระนิพพานเนี่ยเขาจะไม่พลาดเขารู้ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย คือเป็นไปเพื่อการเลิกเป็น ที่ผ่านมาการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์นับภพไม่ถ้วนมันมีความอยากเป็นจ้องจะเป็นพอใจในความเป็นทุกสิ่งอย่างแม้กระทั่งพอใจในความวิเศษพอใจในผลของสมาธิพอใจในความสงบพอใจในบุญพอใจในกุศลแต่ผู้ที่ตรงตามเนื้อหาพระนิพพานในระดับอริยสัจซึ่งจะแจ้งสัตว์ไปถึงอรหันต์หรือทุกดับโดยรอบ มันจะมีความเลิกเป็นเลิกอุปทานถึงแม้จะรับรู้ถึงความวิเศษที่เกิดขึ้นแต่ผู้ที่เห็นตรงในเนื้อหาพระนิพพานก็จะ ไม่อุปทานในสิ่งนั้น
บาบา ในกลุ่มแรกที่ว่าเกิดจากประสาท ขอขยายความหน่อยค่ะ
การภาวนามันมีความรู้สึกอยากมีอยากเป็นขึ้นมา ก็ต้องให้สำรวจตัวเองหรือว่าถ้าไม่มั่นใจว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับกายใจแล้วไม่ชัดเจนในคำตอบ ก็ควรที่จะนำตัวเองไปสอบอารมณ์เล่าอาการกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
แล้วกลุ่มที่สองล่ะคะ ที่ว่านักปฏิบัติสมาธิที่สะท้อนขึ้นพระบารมีธรรมของพระศรีอาริยเมตตรัยยังไงบ้างคะ
ในกลุ่มที่สองนี่เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐซึ่งเขาปฏิบัติสมาธิ แล้วธรรมชาติของจิตที่มันสงบด้วยสมาธิมันจะมีความราบเรียบและใส คราวนี้จิตเมื่อใสและราบเรียบเนี่ยแค่นั้นไม่พอหากมนุษย์คนนั้นเขามี ปณิธานร่วมกับการโปรดสัตว์ขององค์พระศรีอริยเมตไตรมันก็จะเป็นเหตุเป็นผลให้ความสงบของจิตเขาสะท้อนคลื่นพลังในสุภมงคล ของพระศรีอริยเมตไตรได้ มันก็เปรียบดั่งกระจกใสลูกซึ่งมันใสพอและมันสอดคล้องในการสะท้อน แสงธรรมของพระศรีอริยเมตไตร มันก็ทำให้เกิดความสัมผัสรู้ได้ถึงปณิธานถึงพระกรุณา ถึงสายงานของพระศรีอริยเมตไตรที่จะมีบนโลกใบนี้ แต่ตรงนี้ในหมู่นักปฏิบัติจุดนี้เนี่ย แบ่งอีกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มแรกความที่เขามีความแจ้งตรงตามเนื้อหาพระนิพพานรู้ว่าการแจ้งธรรมนั้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อการยึดมั่นถือเป็น มันก็จะเป็นการรู้สภาวะพระศรี อย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นอันนี้ก็เรียกว่ากลุ่มที่สอง
แล้วคนที่เป็นแบบนี้แสดงออกมาในขณะนี้ ที่เป็นข่าวว่าเป็นพระศรีอาริยเมตตรัย เราจะเชื่อได้เลยหรือไม่คะ อย่างเช่นท่านอดีตสส.
การด่วนเชื่อย่อมไม่เป็นนิสัยของชาวพุทธอยู่แล้วลูกนะ ความเหมาะสมในการตอบคำถามธรรมะเนี่ยนะบาบาไปพูดตรงๆกับท่านไม่ได้หรอกนะลูก บาบาก็พอติดตามข่าวของการประกาศตัวของท่านอยู่นะลูกนะแต่ตรงเนี้ย บาบาขอพักเอาไว้เสีย สิ่งที่เราจะสรุปได้จากมุมของปุถุชนเนี่ย ถึงการกล่าวอ้างของมนุษย์ว่าเขาเป็นพระศรีอาริยเมตตรัยมาเกิด ตรงนี้ก็คือว่า ให้เราพิจารณาจากสิ่งที่เขาประกาศ ว่าเขาเวลานี้การกล่าวอ้างตัวในการเป็นพระศรีอาริยเมตตรัยของเขาเขาสอนอะไรผู้คน เขาเอาธรรมะประเภทใดมาสอน ธรรมะที่เขาสอนมาสอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเทียบเคียงกันเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเหตุของการดับร้อนเป็นเหตุของสุภมงคล ธรรมะจึงเป็นนิจนิรันดร์ผู้ใดที่ปฏิบัติตามสมควรก็จะร่มเย็นเป็นสุขโดยลำดับของธรรมะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะพูดอะไรก็พูดไปจะแสดงอะไรก็แสดงไปจะเลิศหรือว่าอลังการแค่ไหนเป็นเรื่องของสิ่งที่บุคคลกระทำได้อย่างนั้นแต่คำตอบที่ชี้ชัดที่เราจะเห็นได้ก็คือว่า หลักคำสอนบิดเบือนไปในทางวิถีมารหรือเปล่า ชักชวนผู้คนให้หลงผิดคิดชั่วหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งซึ่งเราสามารถดูได้ง่ายๆหรอกแต่ว่าจากมุมมองของปุถุชนผู้ไม่รู้ไม่เห็นมันไม่สามารถจะเอาหูตาเนี่ยไปมองไปฟังแล้วก็เอามาเป็นตัวตัดสินความจริงแท้ในงานขององค์พระศรีอาริยเมตตรัยได้หรอกนะลูกแต่สำหรับปราชญ์บัณฑิตอริยชนผู้ที่เขาครองผลในพุทธวิถีเนี่ยเขาสามารถแยกแยะได้ว่าผู้ที่กล่าวอ้างผู้แสดงตรงหน้านั้นจริงเท็จหรือมีความปนจริงปนเท็จแค่ไหนเขารู้แต่ถึงแม้เขาจะรู้เขาก็จะพูดตามสมควรเพื่อไม่เป็นการทำให้เสียธรรมแต่จากสิ่งที่บาบาได้พูดให้น้องมายฟังก็คือว่าการแสดงของเขาการชักชวนของเขาการกระทำของเขาในกายวาจาใจการประกาศงานของเขาต่อสาธารณชนมันเป็นไปในทางสร้างสรรค์ เหมือนกับพระพุทธเจ้าเหมือนองค์พระหรือว่าเป็นไปในการซ่อนเล่ห์ซ่อนร้ายอันนี้มันก็เป็น สิ่งที่บาบาพูดถึงนะลูกเจริญเจริญนะลูกนะ
บาบาชี้ชัดได้ไหมคะ ว่าคนไหนตัวจริงตัวปลอม
บาบาไม่ทำอย่างนั้นหรอกลูก และปราชญ์อริยชน ผู้ที่เขาแจ้งพุทธธรรมเนี่ย เขาก็ไม่ทำอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์เลย สิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องทำความเข้าใจในวิถีความเป็นพุทธเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนให้เรา พูดความจริง แต่ไม่ใช่พูดความจริงทั้งหมด แต่พุทธบุตรจะพูดความจริงในประเภทที่เกิดประโยชน์ด้วย ฉะนั้นความจริงใดถึงแม้จะจริงอย่างนั้นแต่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อโลก ไม่ได้เกิดประโยชน์กับปุถุชน พูดไปมันก็ส่งผลร้ายเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ในสายพุทธที่เขาแจ้งสว่างเนี่ย เขาจะกล่าวเหมาะสมนะลูกนะ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องการเข้าใจความเป็นพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรในความเป็นท่าน ในการเข้าใจการทำงานของพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรในก่อนยุคของแก่นยุคของท่าน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการ มันเป็นเรื่องซึ่งมีเนื้อหาเยอะ และเนื้อหาตรงนี้มันละเอียดยิบย่อยมากกว่าที่ปุถุชนผู้ยังมีความหนาแน่นคับแคบในความรู้จะเข้าไปเข้าใจในงานของท่านเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะลูกนะบาบาไม่ไปชี้ชัดใครหรอกลูกนะอะไรมันจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นไปนะเราไปชี้ชัดอย่างนั้นไม่ได้หรอกลูก โดยปกติแล้วเราต้องทำความเข้าใจว่าแม้พระพุทธเจ้าเองในครั้งที่พระองค์ออกประกาศพระธรรม สิ่งที่พระเจ้าพาดำเนินหรือทำเนี่ย พระองค์จะไม่เน้นไปในการล้างลัทธิความเชื่อซะขนาดนั้น พระองค์จะไม่เน้นไปในการทำลายให้รากของลัทธิความเชื่อที่มีอยู่มากมายในยุคนั้น คำพูดของพระองค์ในความเป็นพระพุทธเจ้าเนื้อหาสาระในการประกาศพระธรรมของพระองค์นั้นเป็นไปโดยละมุนเป็นไปโดยละม่อม เป็นดั่งสมานฉันมิตรเป็นดั่งการสร้างความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งด้วยความเป็นพระพุทธเจ้าผู้ครบพระพุทธเจ้าผู้มีกำลังในการโปรดสัตว์เนี่ย คำสอนพระองค์ไม่ว่าจะสั้นหรือยาวพระองค์มักจะพูดสะกิดเพื่อให้ผู้เลื่อมใส เพื่อให้สรรพสัตว์ ฉุกคิดเองแจ้งตามและตอบตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเขาตอบตัวเองได้ก็เรียกว่าผลความสว่างผลการหลุดพ้นผลการแจ้งอยู่ตรงนั้นนี่แหละคือเอกลักษณ์ของความเป็นพระพุทธเจ้าและพระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย และถึงแม้นไม่ใช่แต่บาบา ถึงแม้นผู้ที่เขา มีความรู้เห็นชัดว่าสิ่งใดใช่สิ่งใดไม่ใช่ถึงเขาจะรู้ แต่บางอย่างมันก็ไม่ใช่พูดให้ปุถุชนมาเชื่อ หรือบางอย่างก็ไม่สามารถจะกำจัดข้อสงสัยปุถุชนจากการพูดให้เชื่อพูดให้ตามมันก็ไม่ใช่ แต่บุคคลจะรู้เองเห็นเองชัดเจนดังบุคคลที่หิวหายหิวก็เพราะกินอาหารลงไปเวลาที่เราป่วยไข้เรากินยารักษาโรคเราหายปวดเราก็ตอบตัวเองได้ฉะนั้นบาบาสรุปตรงนี้เลยว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะในระดับอริยธรรม ในระดับที่พาสัตว์แจ้งจบตามเนื้อหาพระนิพพานบุคคลใดถึง ก็จะตอบตัวเองได้ในผลที่ตัวเองถึงอย่างไม่ต้องสงสัยลูก
แล้วกลุ่มที่ 3 บาบาขอขยายความให้ชัดกว่านี้ได้ไหมคะ ว่าพระศรีอาริยะเมตตรัยองค์จริงทำงานสร้างบารมีอย่างไร
เราก็ต้องแบ่งเป็น สองฉากนะลูกนะ ในยุคของพระองค์จริงๆเนี่ยมันยังมาไม่ถึง ซึ่งตอนนั้นเมื่อถึงเวลาในยุคของพระองค์พระองค์ก็จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐลูก ประกอบถึงพร้อมด้วยลักษณะของมหาบุรุษดังพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าสมบูรณ์พร้อมตั้งแต่ปลายเท้ายันปลายผม และพระศรีอาริยเมตตรัยด้วยความที่บารมีสั่งสมมามากท่านก็จะลุถึงมหาโพธิญาณได้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้น ท่านก็จะกล่าวสอนธรรมะเพื่อทำให้มนุษย์ที่มีบุญสอดคล้องมาเกิดในยุคของพระองค์มาเลื่อมใสในพระองค์นั้นได้แจ้งธรรมถึงอรหันต์อย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นเรื่องของงานหลักในยุคของท่านจริงๆส่วนตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในเขตต้นกาลียุค พระศรีอาริยเมตตรัยก็ทำงานของท่านในความเป็นพระโพธิสัตว์ จริงๆแล้วก่อนหน้าตอนนี้ด้วยซ้ำในดินแดนแคว้นต่างๆการทำงานของพระองค์พระองค์ก็มีการอวตาร มีการทำงานในรูปลักษณ์ต่างๆซึ่งเชื่อมโยงกระแสธรรมของพระองค์กับมนุษย์ผู้ประเสริฐที่มีปณิธานสอดคล้องอย่างเรื่องราวของพระสงฆ์ถุงย่ามในครั้งที่พระสงฆ์ถุงย่ามก็เป็นพระในพระพุทธศาสนาหลายคนก็จับตามองในงานของศาสนาที่พระสงฆ์ถุงย่ามทำ เขาก็ไปเล่าขานกันว่าท่านน่าจะเป็นภาคหนึ่งภาคใดของพระศรีอาริยเมตตรัยในขณะเดียวกันการทำงานของระดับโพธิสัตว์อย่างพระศรีอาริยเมตตรัยเนี่ย ท่านยังคงทำงานเชื่อมโยงกับมนุษย์ ในศาสนาอื่นๆฉะนั้นนักบวชหลายคนในศาสนาอื่นๆผู้นำทางจิตวิญญาณหลายท่านในศาสนาอื่นๆในแว่นแคว้นต่างๆก็มีผู้จับตามองว่าการทำงานของเขาน่าจะเป็นการอวตารสู่โลกในปางย่อยๆของพระศรีอาริยเมตตรัยเพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าการทำงานของพระศรีอาริยเมตตรัยนั้นมันมีความกว้างและมันมีการทำงานก่อนหน้ายุคนี้มานานแล้วด้วยซ้ำ และแม้กระทั่งปัจจุบัน พระศรีอาริยเมตไตรก็มีการลงทำงานของพระองค์ในรูปลักษณ์ต่างๆที่เรียกว่าอวตาร อวตารก็มีอวตารเล็กอวตารกลางมหาอวตารหรือแม้ในอนาคตก็จะเป็นเช่นนี้ แต่การทำงานของพระองค์นั้นก็จะลงแนวเดียวกันคืออะไร ประกาศพระธรรมอย่างเหมาะสมเตรียมศาสนาอย่างเหมาะสมตกลงถึงยุคของพระศรีอาริยเมตไตรหรือยังงั้นเหรอลูก โดยแก่นของยุคแล้วยังลูก ที่ว่ายังเพราะว่า สิ่งที่ได้ถูกกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ก็คือว่า จะถึงยุคของพระองค์จริงๆความเสื่อมของ จิตใจมนุษย์ความเสื่อมของสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันจะต้องมากกว่านี้ มันจะต้องเสื่อมไปถึงขนาดที่เรียกว่าผู้คนฆ่าฟันกันปลิดชีวิตกันง่ายๆ และผู้คนจะเสื่อมจากศีลห้ามากๆเรียกว่าใจคอเนี่ยเปรียบดังเดรัจฉาน ในขณะเดียวกัน สิ่งแวดล้อมต่างๆในระบบนิเวศป่าไม้ใบหญ้าก็จะเสื่อมกว่านี้ เมื่อตอนนั้นแหละจะถึงเวลาของพระองค์ที่พระศรีอริยเมตไตรพระองค์จริง จะลงมาเกิดบนโลกใบนี้ ส่วนตอนนี้ ถึงแม้ในอดีตด้วย การทำงานของพระศรีอริยเมตไตรก็ยังคงทำงานของพระองค์ในพระศาสนาอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นนานมาแล้ว ในดินแดนแคว้นจีน ก็มีความเชื่อว่าพระสงฆ์ถุงย่ามน่าจะเป็นการอวตารของพระศรีอริยเมตไตร เพราะว่าโดยหลักของพระโพธิสัตว์ถึงแม้ยุคจริงๆของพระองค์มาไม่ถึงแต่การทำงานของพระองค์จะมีการปฏิสัมพันธ์ ในรัศมีธรรมของพระองค์ กับมนุษย์ผู้ที่มีปณิธานร่วม ในงานของพระมหาโพธิสัตว์ ฉะนั้นในดินแดนแคว้นต่างๆในศาสนาต่างๆการเชื่อมต่อระหว่างรัศมีธรรมของพระศรีอาริยเมตตรัยกับมนุษย์ผู้ประเสริฐที่เหมาะสมก็จะเกิดขึ้นมานานแล้ว ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกว่าเวลานี้ถึงแม้จะยังไม่ถึงแก่นของยุคพระองค์แต่ก็มีมนุษย์บางคนซึ่งมีปณิธานร่วม สะท้อนงานของพระศรีอาริยเมตตรัยได้มีปณิธานร่วมกันเขาก็จะประกาศงานของพระศรีอาริยเมตตรัย แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นปกติวิสัยของมหาโพธิสัตว์ถึงแม้มนุษย์ผู้ประเสริฐเหล่านั้นที่มีปณิธานร่วมกับพระศรีอาริยเมตตรัยจะทำงานของพระองค์โดยมากแล้วแทบจะร้อยทั้งร้อย ก็จะไม่บอกว่าตัวเองทำงานของพระศรีหรือตัวเองเป็นสเก็ตของพระศรีอาริยเมตตรัยอันนี้มันเป็นนิสัยของพระโพธิสัตว์อย่างนั้นลูก